สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับ รักผึ้งรักท่าปลา อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้จะ ชวนเพื่อนๆนะครับ มาติดตามดูพฤติกรรมนะครับของ ผึ้งโพรงป่าครับ ที่เราเรียกกันว่าผึ้งสำรวจ อ่ากล่องนี้เป็นกล่องที่ เคยมีผึ้งเข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เจออุบัติเหตุจากพายุบัวลอยครับ ก็เลยกล่องล้มนะครับ ผมก็มาเคลียร์รังแล้ว เปียกครับก็มีเชื้อรานะครับทำให้น้องผึ้ง ไม่สามารถที่จะให้ผลผลิตแก่เราได้ครับ ผมก็เลย มาเคลียร์รังนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่เดิมครับ นี่ฮะ มาแล้วครับน้องผึ้งครับ น้องผึ้งสำรวจมาแล้ว ถ้าสำรวจอย่างนี้ สำรวจแบบนี้นะครับ สายๆก็น่าจะ นำสมัครพรรคพวกนะครับ เข้ามาอยู่แล้วนะครับ ถ้าดูจากพฤติกรรมน่าจะยังเป็นผึ้งสำรวจอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ บางตัวก็ บินวนดูความเรียบร้อย นะครับ บางตัวก็เข้าไปข้างในครับ นะฮะนี่บางตัวก็ สำรวจด้านล่าง อของกล่องนะครับ บางตัวก็สำรวจทางเข้าออกนี่ฮะ ทางเข้าออกอีกจุดหนึ่ง นี่ครับ กล่องนี้เป็นกล่องแบบเดิมครับที่ผมยังไม่ได้แก้ไขในเรื่องของทางเข้าออก ในช่วงที่ผ่านมาก็จะ เจอปัญหาเรื่องของจิ้งจกครับวันก่อนก็มาเคลียร์จิ้งจกออกไปประมาณ ห้าตัวครับ วันหลัง หลังๆมาก็มาไล่เคลียร์ทิ้งอีกนะครับเพราะว่า จิ้งจกนะครับก็จะเป็น ศัตรู ตัวฉกาจครับ <laughs> ที่ เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะครับต่อการ เข้ากล่องล่อ ของน้องผึ้งนะครับเนื่องจากว่า พอมีจิ้งจกนะครับจิ้งจกก็จะ คอยดักจับ ผึ้งสำรวจนะครับกินเป็นอาหาร ผึ้งสำรวจก็ไม่ได้มีโอกาสไปบอกสมัครพรรคพวก ของตนเองนะครับนี่ฮะ นี่เข้าไปแล้วเข้าไปข้างในครับ อ่านี่ฮะ เห็นไหมฮะ ยังสำรวจอยู่ครับ อ่ะเข้าไปดูข้างในกัน นะครับ โอเค ก็ผมเคยเปิดดูในกล่องครับก็จะเห็น อ่ะเดี๋ยวลองเคาะดูนะครับ อ่าดูแล้วยังเป็นการสำรวจจริงๆครับ ถ้าปกติถ้าเข้า กล่องแล้วเนี่ยจะเป็น จะเป็นพวงเลยฮะจะมีน้องผึ้งเกาะกันเป็นพวง เต็มเลยครับนี่ จะมีการเข้าออกนี่ ประชากรของการสำรวจหรือว่ากำลังพลของการสำรวจเริ่มจะหนาแน่นขึ้น นะฮะ อันนี้น่าจะเป็น ชุดสอง นะครับดูจากจำนวนประชากรแล้วนะครับก็น่าจะเป็นชุดสอง อาจจะมาจากกล่องไหน ของผมเองหรือว่าจะมาจาก รังธรรมชาติอันนั้นก็ติดตามดูนะครับ อ่าโอเค นี่ ก็สั้นๆแล้วกันนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับคนเลี้ยงผึ้งผึ้งเลี้ยงคนครับคนและผึ้งรักโลกครับ